นี่เนาะ วันละ 150 200 เที่ยวเนาะ แมคโครตัก
มันจะทันไหม
อยู่ที่แมคโครแล้ว อยากเร็วอยากช้า
เออ นี่ แดดร่มลมตก
แต่ลมไปนู่นเลย ก็จะแกะเอง โซ่ปลักเกียร์มือตัว มานี่ หนังติ๊กยิงเลยพ่อแบบเนี้ย โอ้โห ไหนก็ต้องให้เท
เขาไม่ให้เททางนู้น นิดเดียวก็เอาเนาะ
เพื่ออะไรเนาะ การมันลองไม่ได้หรอก เอาลองอีก
กวนตีนอ่ะ มันเข็ดแล้วไงเมื่อกี้อ่ะ ฝาท้ายมันหนัก มันตี ยังแข็งอ่ะ นี่ នោះក្បាលវានោះ នោះហើយ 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 ចាប់ ចាប់ទៅជួយចេចាទៅ ទៅเลย រត់ទៅ ចាប់ក្បាលណា លឿន ទិនដេញ ទៅ
เฮ้ย จ้า
រត់เลย <laughs> រត់เลย អាតារត់ រត់
ตัว ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเลย
ช้า
หมดเรียแล้วเนาะ ตามเนี่ย
ดู มาดิ กำ เขายังไม่ได้ทำอะไร ปูไอ้ตาล ฮะ แสดงปูเปลี่ย
ตามสวนยางอะเยอะ กรีดยาง ถ้าเป็นดินดานแห้งๆ สวยอยู่ เลยแล้ว
มา รถมา เร็วๆ ขี้เกียจเดินไปนู่น จะได้ออกไป เออ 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 ชอบเสียงมันตอนดำว่ะ ตุ๊ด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 
เอาเชือกให้มัน มันไม่เชื่อมแล้ว ช่างบล็อกแน่นอนเลย
นี่ถ้าออสไม่ใส่ดินในนี้ข้างล่างนี่ ป่านนี้เสร็จ ติดเต็มอ่ะ
นี่กี่โมงอ่ะ
4 โมง ฮะ
4 โมงตรงอะ
เหลืออีก 5 นาที
จะ 5 โมง ว่าตรงเลย สุดติดเป้าเลยเนาะ มันกลับบ้าน
ฮะ
จะได้เลิก
เอางูไปไหนแล้ว เจ๊จ๋ามาแล้ว
มีสลังมาเลย เลี้ยว เลี้ยวแล้วครับ ไม่มา ไม่มาใกล้ครับ เลี้ยวตั้งลำไม่รอเลย
เอาจอดไกลเถอะ
คือแกลองวิ่งไปหา แกวิ่งไปหา
อ๋อ จอดไกลเนาะ
ครับ ร้องไห้เลย
โอ้ เนี่ย ดินทราย ต้องปูข้างบนแม้ดินนี่นะ
ไม่ดินทราย
เนี่ย ห้วยตะลุ่มอ่ะ
ว่าทรายที่กอบเป็นกระเดา
น่ะ
เปล่าลุยเลยเลยเลยกระเดา
เอ้ย ต้องเอาอะไรมารองข้างบนอีกไหมนะ
แค่ฝนตกมาก็อยู่แล้ว
ฝั่งนู้นแล้ว อู้ ติดซะเนาะ ติดซะเนาะ พึบ เออ ฮะ อยู่ อยู่ ถ่ายอยู่
โอ้ ฮะ
อู้
เดี๋ยวนะ เออ โทรหา
โดนแล้ว โดนแล้ว อู้
อ๋อทำอะไรทำไมเสียงดังเลยวะ ตั้งใหม่บอก
หืมอันเก่าเลย
มันดัง
แสดงว่ามันมากับเสียตินแน่นอนเลย นั่นเห็นไหม แล้วก็ใส่แว่น <laughs> มาดครับ ลองไปดูว่าเขาทำอะไร เขาไลฟ์สด
ไปแกล้งเขาไป
แกล้งอะไรอีก
แกล้งดินด่วน
แกล้งยังไง
เอาโทรศัพท์ช่างเอียวไปวางตรงล้อรถ
เฮ้
เหยียบดูมันแตกไหม
บ้าบ่
ไป
เขาเลิกไลฟ์แล้ว
เอาโทรศัพท์ไปวางไว้ตรงนั้น
โบ
ลองดูมันทนไหม
โบ เอาโทรศัพท์ เสียตินกันมา
ลองดูไหมมันทนไหม เพราะว่า oppo มันทนเนี่ย
เอาเขาไลฟ์สดช่องใครวะพี่วุฒิหรือว่าอะไรวะ ดินด่วนเหรอ ดินด่วน
ประมาณสัก 70% เป็นเด็กที่เพิ่ง
เดี๋ยววันปลาไม่ได้
อาจจะได้ยังปลา
ตรงไหนวานปลาตรงไหน
เร็วเร็วเร็ว ไปเจอน้อยกว่าเขาดิ
เอา ฝนจะตกตัวนี้ ทำไมไม่ตกวะ ตกเป็นคนชายแล้วเนี่ย ตกไหมเป็นคนชาย
ตก น้องงามแถวนี้ตุ๊กที่น่าจะ
ไม่ตกดอก
ดินมันนี้ต้องได้รถเกรดมาเนาะ
ฮะ
ได้รถเกรดติดตะขาบมา
สบายเลยแล้ว
ไปซื้อไป
ฮะ
ไปซื้อไป
เอาตังค์มาปะ
ซื้อมาทำ
เห็นกล้องไม่ได้เลยถอยอย่างเดียวเลย แล้วก็จะเบิร์นยางนะ เนี่ยถ้าตีนในคาบนี่ รอบเดียวเลย
เพื่อนไหมฮะถนนเปื้อนไหม เปื้อนอะไร แล้วเหยียบดินแห้งไป
นี่มันสลัดอยู่แล้ว จะมีแต่บางคันแหละคันไหนที่จม
กลางล้อไป
ไปโอนถนนใหญ่นั่นแหละ
ไม่แข็งเลย ตีไปทางแฉะ แตะ
โอ้ย อารมณ์เสียดินทำมานานปีแล้ว
โอ้
สนุกเลยนี่
แทรกเตอร์
ครั้งเดียวเสมอเลย
เหมือนเดิม ขับหมดทุกอย่างแล้ว
เอ้ย ไปซื้อมาไหม ซื้อมา
ซื้อรถบดดีกว่า
เมื่อก่อนตะนวมมีคันหนึ่ง เอาไปไหนแล้ว D2
ซื้อมาไหม ทำคลิปไหม
D2 D3 อันเล็กๆ เนี่ย
เล็กๆ อะ
เจอดินแข็งเนี่ยตาย ทรมานมาก สั่นอย่างเงี้ยแหละ
อะไร
โควิด
เออ
ไปซื้อมาคันเล็กแล้วเอาไอ้ 1.9 ลากเลยอะ
เนาะ
เออ
โอ้ ดินทรายตรงนั้นไหม นู่นไปติดดินทรายสลัดตรงดินทรายนั่นแหละ นี่ยังดีนะเนี่ย ถ้าเป็นแถวกรุงเทพนี่ เอ้ย วิ่งอย่างงี้ต้องวิ่งบ่อใหญ่ๆ
10 ล้อ รถ 10 ล้อแต่มันเหยียบได้
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็รอชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
มาทาง